สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาไปเก็บดาบที่ทุกคนพูดถึงนะครับ Sword of Night and Flame นะครับ มาดูความแรงของดาบเทพกันนะครับ ในท่าแรกนะครับ ยิงพลังขึ้นเตาทีเดียวบอสเลือดลดไปครึ่งหนึ่งนะครับ ยิง2ทีตายครับ <laughs> ขอโทษใส่อารมณ์ไปนิดหนึ่งแล้วก็ท่าที่2นะครับ ดาบเปลวเพลิง กวาดศัตรูด้านหน้าทั้งหมดนะครับ เส้นทางที่เราจะไปนะครับ เริ่มต้นเราจะอยู่ที่กระท่อมบนเนินวายุนะครับ หลังจากนั้นเราจะขึ้นเหนือนะครับ ไปที่สะพานหัก แล้วเราก็จะลงมาทางนี้นะครับ แล้วก็เดินอ้อมเลาะไปตามขอบภูเขานะครับ มาจุดวัดชื่อว่าผาติดทะเลสาบนะครับ หลังจากนั้นก็เดินทางมาทางนี้นะครับชายฝั่งทะเลสาบลิเอเนียนะครับ แล้วก็ลุยน้ำมาที่ซากปรักหักพังลัสเคียนะครับ จากนั้นเราก็จะมุ่งกันยาวๆเลยนะครับ มาที่เมืองหน้าประตูวิทยาลัยนะครับ แล้วก็พุ่งตรงไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ ไปที่เกาะน้อยหอคอยจอมเวทนะครับ หลังจากนั้นก็ขึ้นเหนือมาเล็กน้อยเป็นชายฝั่งทิศเหนือทะเลสาบลิเอเนีย แล้วก็มาที่เส้นทางสู่ประตูปราสาทนะครับ มาที่ประตูใหญ่ปราสาทแคเรีย และจุดสุดท้ายของเราก็คือปราสาทชั้นล่างนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะพาวิ่งไปนะครับ เราเริ่มต้นที่กระท่อมบนเนินวายุนะครับ เราจะขี่ม้าขึ้นไปทางทิศเหนือนะครับ ไปตามถนนที่ปูอิฐตรงขึ้นไปเรื่อยๆก่อนนะครับ แล้วพอเราเห็นตอม่อสะพานอันที่1นะครับ ก็ให้เบี่ยงขวาออกเล็กน้อยนะครับ วิ่งต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็จะเจอกับสะพานนะครับ แต่ว่าสะพานอันนี้มันหักนะครับ พอเราไปถึงที่ปลายของสะพานนะครับ ก็ลงทางซ้ายได้นะครับ จากนั้นเราก็วิ่งไปตามทางนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เลาะผ่านแนวภูเขานี้ไปนะครับ ตรงนี้จะมีพวกหมาป่าแล้วก็ศัตรูอยู่เยอะนะครับ แต่ว่าเราใช้ม้าครับ วิ่งไปเรื่อยๆไม่ต้องกลัวนะครับ ตอนนี้เรามาออกด้านหลังของปราสาทสตอมวิลแล้วนะครับ ก็ยังคงวิ่งตามทางต่อไปเรื่อยๆนะครับ เราใกล้จะถึงจุด save ใหม่จุดที่1ของเราแล้วนะครับ ตรงนี้ครับเป็นจุด save ชื่อว่าผาติดทะเลสาบนะครับ
Forgive me to determine if you have that seems torrent, whereas I know there is, but I can take gathering.
อันนี้ผมจะพา แวะตามจุด save ตามทางนะครับ ถ้าเกิดเราตายระหว่างทางเนี่ยจะได้ไม่ต้องหลงทางนะครับ จากนั้นเราก็มุ่งหน้าตามทาง slope นี้ลงไปเรื่อยๆนะครับ เราจะเจอกับโบสถ์อีริสนะครับ ที่นี่มีถ้วยที่บวก ประสิทธิภาพของขวดเลือดเราด้วยนะครับ จากนั้นเราก็จะวิ่งต่อไปนะครับ ขี่ม้าไปตามทางต่อนะครับ ตรงนี้จะเจอกับสุสานนะครับ มีป้ายหลุมศพเราก็วิ่งฝ่าไปเลยนะครับ เราก็จะเจอกับแท่งหินที่วางเอียงๆอยู่ทางซ้ายมือนะครับ ให้ลงไปด้านซ้ายนะครับ ก็วิ่งลงเนินต่อไปเรื่อยๆนะครับ แต่เจอกับป้อมทหารอยู่ข้างหน้านะครับเราวิ่งอ้อมไปนะครับ ตรงนี้เราก็จะถึงจุด save ถัดไปแล้วนะครับ ตรงนี้ครับเป็นจุด save ชื่อว่าชายฝั่งทะเลสาบลิเอเนียนะครับ ตรงนี้ข้างหน้าจะมีแผนที่อยู่นะครับ ตอนนี้เราเข้ามาในถึงส่วนของทะเลสาบนะครับ อุ้ยเจอมอนลุมตบ มันดักรอตบเราตรงเพราะรู้ว่าเราจะวิ่งมาเก็บแผนที่แน่ๆครับแล้วเราก็วิ่งขึ้นไปทางทิศเหนือไปเรื่อยๆนะครับ ออกไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับมาเจอจุด save อีกจุดหนึ่งนะครับชื่อว่าซากปรักหักพังลาสเคียนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีของให้เก็บนะครับ มีคู่มือผลิตของนะครับแล้วก็จะมีกระดิ่งอัญเชิญวิญญาณด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเก็บนะครับ นี่ครับ ตรงข้างหน้าเรานะครับจะเป็นห้องลับนะครับ แวะมาเก็บก่อน จากนั้นเราก็กลับขึ้นไปบนชั้นผิวดินนะครับ เราก็มุ่งหน้าไปทางทิศเหนือต่อนะครับ
Hello?
ตอนนี้เราเข้าสู่เขตของมหาวิทยาลัยเวทมนต์
Hello? Please. Over here. Hello.
อารา ยาแล้วนะครับ
My mistress sent me off on an errand, but I was accosted by a ruffian,
มีคนขอให้เราช่วย
and now I'm in a bind.
ไปเอาสร้อยนะครับเราก็เป็นคนใจดี
Could I ask you lend a hand? That thug made off with a precious necklace.
มากแม้ว่ามีภารกิจหลักแต่เราก็แวะ
I need someone to retrieve it. Only
มาช่วยรับเควสนะครับ
he too is tarnished. If you've any qualms confronting your own, I shall find another. Oh, thank you. What a blessing that we've met like this. The thug should be resting at an abandoned please.
เอาละครับ เธอบอกว่าให้ไปช่วยเอาสร้อยคืนมาให้เธอหน่อย
The thug should be please.
ครับทีนี้เราก็จะมุ่งหน้าไปทางทิศเหนือนะครับมีแผนที่ชิ้นถัดไปนะครับ วิ่งไปเรื่อยๆเลยนะครับศัตรูบริเวณนี้เก่งกว่าเรามากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเจออย่าเข้าไปเฉียดใกล้มันเลยนะครับโดยเฉพาะกุ้งครับกุ้งน่ากลัวมากน่ากลัวกว่าบอสอีก <laughs> อยู่ห่างเป็นกิโลมันยังยิงแสงมาถึงเราได้นะครับ โอเคครับตรงนี้มีแผนที่อีกหนึ่งอันแล้วก็มีจุด save นะครับชื่อว่าเมืองหน้าประตูวิทยาลัยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะขึ้นไปทางทิศเหนือเฉียงออกไปทางตะวันตกเล็กน้อยนะครับ อันนี้จะวิ่งยาวเลยนะครับ เนี่ยครับวิ่งไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวข้างหน้าจะมีจุดให้เก็บของด้วยนะครับ นี่ครับจะเป็นเห็นซุ้มประตูตรงนี้นะครับใช้ม้ากระโดดข้ามไปนะครับ มี กุญแจดาบหินนะครับเอาไว้เปิดดันเจี้ยนแล้วก็เปิดห้องลับนะครับหลังจากนั้นเราก็วิ่งต่อไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือไปเรื่อยๆนะครับ อีกนิดเดียวเราก็จะใกล้ถึงชายฝั่งแล้วนะครับจะพ้นอาณาเขตทะเลสาบแล้วนะครับ นั่นแหละครับเห็นสะพานข้างหน้านั้นไหมครับเราก็จะวิ่งลอดไปนะครับ ตอนนี้เราใกล้จะถึงแล้วนะครับ วิ่งตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับ โอ้กุ้ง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 ตกใจหมดเลย กุ้งน่ากลัวมากครับ เอาละครับเราจะเห็นจุดเซฟอยู่ข้างหน้าเราแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับชื่อว่า เกาะน้อยหอคอยจอมเวทนะครับ ตอนนี้เรามาได้ถึงครึ่งทางแล้วนะครับ เอาละครับลุยกันต่อครับวิ่งขึ้นไปทางเหนือนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆจะเป็นจุดเก็บแผนที่อันที่4นะครับ นั่นนะครับเห็นเสานั้นไหมครับอันนี้คือจุดเก็บแผนที่อันที่4นะครับแล้วก็จุดเซฟถัดไปจะอยู่ค่อนลงไปทางทิศใต้เล็กน้อยนะครับชื่อว่าชายฝั่งทิศเหนือทะเลสาบลิเอเนียนะครับ จากนั้นเราก็จะมุ่งหน้าขึ้นไปทางทิศเหนือนะครับโดยวิ่งเลาะขอบของ หน้าผาไปเรื่อยๆนะครับ เราจะไปเจอซากปรักหักพังนะครับเราก็จะเห็นเป็นซุ้มประตูอยู่ตรงนี้ซึ่งจริงๆมันจะมีกำแพงเวทมนต์บังตาเราอยู่นะครับให้ตีไปทีหนึ่งมันจะหายไปนะครับเจอกับจุดเซฟอีกอันหนึ่งชื่อว่าเส้นทางสู่
Well,
ปราสาทนะครับและตรงนี้ก็จะมี
look at you. We don't receive many visitors.
NPC เป็นยักษ์ช่างตี
I presume you are tarnished?
เหล็กชื่อว่าคุณอิจินะ ครับ
Oh, pardon me. It's hardly my place to ask you.
แวะคุยกันเรียบร้อยแล้วเขาจะ
I am E.G.,
เตือนเราว่า
a blacksmith who once served the Carian Royals.
อย่าเข้าไปในป
An old codger who refuses to retire is so here I am,
ราสาทแคเรียเลยเพราะ ว่าตอนนี้
still quietly plying my trade. Perhaps you'd like a display?
มหาวิทยาลัย ได้ยึดอำนาจแล้วก็วางกับดักไว้ เต็มไปหมดเลย
Oh, watch out there! When I'm absorbed in my smithing, I lose sight of all else.
มันอันตราย มาก แต่คำว่า
If you come too close, I am, after all, terribly large compared to you, Tarnished.
อันตราย นี่แหละยิ่งชอบนะ ครับเพราะว่าเป้าหมายของเราอยู่ที่
You don't know how hard it is not to break anything while I work.
นั่นครับ
Brave Tarnished, this territory once belonged to the Carian Royal.
เอาละ ครับ
When the Real Lucaria Academy turned on the Carian after leveling it, the Carians were taken off guard by conjuring an enchanted snare.
หลังจาก คุยเสร็จปุ๊บ ซื้อของอะไรแล้วนะ ครับเราก็จะมุ่งหน้า
That is why I say, unless you wish to lie to the corpses of the heap.
ขึ้นไปทางทิศเหนือ นะครับ ตอนนี้ดาบ Sword of Night and Flame อยู่ใกล้แค่เอื้อมแล้วนะ
I've explained all the enchanted snare, whatever you...
ครับ
I've explained all the enchanted whatever you...
เอาละ ปะ ได้เวลาเดินทางกันแล้วครับ จากตรงนี้ก็ขี่ม้าแล้วก็วิ่งตรงไปทางทิศเหนือเรื่อยๆนะครับตรงนี้จะมีกับดักเวทมนต์เป็นธนูตกลงมาจากท้องฟ้านะครับต้องวิ่งหลบดีๆนะครับ เห็นปราสาทข้างหน้านั้นไหมครับนั่นแหละครับเป้าหมายของเรานะครับ วิ่งตรงเข้าไปเลยนะครับ อีกนิดเดียวนะครับ หน้าปราสาทก็จะมีจุด save นะครับ ชื่อว่าประตูใหญ่ปราสาทแคเรียนะครับ เอาละครับ จากตรงนี้จะเป็นการวิ่งสั้นๆ แต่อันตรายสุดๆนะครับ เพราะว่า monster ในแถบนี้อันตรายมากเลยนะครับ ตบแรงมาก วิ่งตรงไปเรื่อยๆนะครับ เจอน้ำพุอันแรกก็ยังตรงไปนะครับ เจอซุ้มประตูอันแรกก็ตรงไปนะครับ เจอซุ้มประตูอันที่2ก็ยังตรงไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ นะครับ เห็นนี่มีไฟแวบๆนั่นไหมครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นแวะคุยหน่อยหนึ่ง วูฟเขาบอกว่ารอให้เจ้าหญิงเรนนี่กลับมากอบกู้ปราสาท แล้วก็ขึ้นชั้น2ไปนะครับ แล้วก็เจอจุด save ตรงนี้ครับ ปราสาทชั้นล่างนะครับ ตอนนี้อีกนิดเดียวนะครับ ดาบ Sword of Night and Flame อยู่ตรงหน้าเราแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลดความเร็วลงนะครับ จะได้เห็นชัดๆนะครับ วิ่งมาตามทางนี้นะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายครับ จากนั้นเลี้ยวขวานะครับ แล้วก็คอยมองด้านซ้ายนะครับ จะเห็นว่ามีอาคารเตี้ยๆอยู่นะครับ เรากระโดดลงไปเลยครับ จากนั้นกระโดดไปทางซ้ายมืออีกทีนึงนะครับ นั่นแหละครับ ที่มีบันไดลิงตรงนั้นแหละครับ ลงไปโลด รูดปรืดลงไปเลยครับ ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะครับ นี่แหละครับหีบสมบัติที่เราตั้งใจมาขโมยมาเอา นั่นคือดาบเพลิงราตรีนะครับ ในตอนนี้ status ของผมยังใส่ไม่ได้นะครับ ต้องการแข็งแกร่ง 12 ชำนาญ 12 ฉลาด 24 แล้วก็ศรัทธา 24 นะครับ นี่แหละครับ มาเอาได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ